สวัสดีครับ ผมได้คำถามมาว่าผมเป็นใครมาจากไหนทำไมพูดไทยชัดจัง แล้วทำไมมาเปิดช่อง YouTube ที่เมืองไทย ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะให้คำถามครับ ผมชื่อ Dev Sethi นะครับ คนไทยเกิดเมืองไทย และตอนนี้ย้ายมาอยู่ออสเตรเลียมาทำกิจการครับ ผมทำมาอยู่ที่นี่ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ประสบความสำเร็จมาเยอะ แล้วอยากจะมาช่วยคนไทยเหมือนกันครับ เดิมที่ผมเกิดเมืองไทย คุณพ่อผมก็เกิดเมืองไทยมีกิจการที่เมืองไทยครับ แล้วก็ปีคศเก้าเจ็ด ใช่ครับ พศสองห้าสี่ศูนย์จำได้ไหมครับ มีต้มยำกุ้ง โอ้ตอนนั้นกิจการตกไปเยอะเลยครับ แล้วก็กิจการคุณพ่อผมก็ตกไปเยอะ ตอนนั้นผมก็ยังพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่อยู่ แล้วก็เราคิดว่าเฮ้ยทำอะไรต่อ ผมก็เลยย้ายมาออสเตรเลีย มาสร้างตัวตนครับ เป็นทำ ไอ ที โปรแกรมเมอร์ครับ เดิมทีผมทำเป็น ไอ ที Emerging Technology Manager นะครับสำหรับบริษัท Toyota Finance Australia ครับ ใช่ครับ ผมไปอยู่ที่นั่นมา ผมวางโครงสร้างว่าเฮ้ยเราจะสร้างทีมยังไง เราจะลงทุนที่ไหนภายใน หนึ่งถึงห้า ปี แล้วผมก็มีประสบการณ์มาก แล้วหลังจากนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากเปิดกิจการตัวเอง แล้วเวลาเราเปิดกิจการตัวเอง ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีทักษะขาย เราจะสร้างกิจการได้ยังไง ถูกไหมครับ ผมก็ไปเรียนทักษะการขายครับ ภายใน สิบแปด เดือนครับ ที่ออสเตรเลียผมปิดได้ สี่สิบ ล้านบาทครับ แล้วก็ผมเป็นนักขายแชมป์มือหนึ่งเลยนะครับ ไปแข่งที่แคนาดามาครับ ในปีคศสองพันสิบเก้า ครับ ผมมาที่ หนึ่ง ครับ แข่งกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศครับ หกพันห้าร้อย คนครับ ใช่ครับ ผมเป็นคนไทยคนแรกครับ ที่ได้รางวัลนี้ครับ ในทั่วโลกเลยนะครับ เลยผมก็ตอนนี้สร้างตัวตนมาแล้ว ผมอยากจะกลับมาเมืองไทย ผ่านช่อง YouTube นี้ครับ มาช่วยเหลือคุณครับ จะได้คุณเป็นผู้ประกอบการที่สร้างเงินได้ครับ แล้ววิสัยทัศน์ผมที่อยากจะมาช่วยที่เมืองไทยคืออะไรครับ ผมอยากจะช่วยผู้ประกอบการ หนึ่งร้อย ท่าน สร้างรายได้ร้อยล้านภายใน หนึ่งถึงสาม ปีครับ คุณเอาร้อยล้านคูณ หนึ่งร้อย ผู้ประกอบการได้หมื่นล้าน นี่คือ vision ผมครับ vision หมื่นล้านครับ ใช่ครับ ผมอยากจะมาช่วยคนไทยให้เจริญด้วยครับ เพราะผมก็เคยอยู่เมืองไทยมาเศรษฐกิจไม่ดี ผมเข้าใจครับ เลยผมสร้างช่องนี้มาทำอะไรครับ อย่างแรกครับ ผมมาจะมาช่วยคุณว่า mindset ของผู้ประกอบการเนี่ยครับ เราต้องการยังไง mindset ของนักขายเราต้องทำอะไรครับ แล้วก็ผมชำนาญมากครับในด้านการขายใช่ครับ ช่องนี้ผมจะมาคุยเรื่องการขายเยอะมากครับ การขายแบบ Luxury ทำยังไงครับ การขายแบบ Premium ทำยังไงครับ แล้วก็การขายแบบ บี ทู บี ทำยังไงครับ แล้วเราจะสร้างทีม บี ทู บี ยังไง เราจะสร้างทีม บี ทู ซี ทำยังไง เราจะสร้างทีมที่เป็นนักขายส่งพลังทำยังไงครับ ผมจะมาให้ดูครับ ใช่ครับ ทางช่องทางนี้เลยครับ YouTube นี้ผมจะพูดเป็นภาษาไทยล้วนๆเลยครับ บางทีผมก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอดีเราคิดเป็นภาษาอังกฤษ เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ผมเขียนภาษาไทยยังไม่คล่องมากครับ แต่ว่ากำลังเรียนอยู่ครับ คุยอ่ะโอเคได้ครับ เราอยากจะมาช่วยคุณครับ คนไทยสุดยอดมากครับ ช่องนี้ครับ subscribe เลยครับ แล้วก็ถ้าคุณมีคำถามอะไรใช่ไหมครับ คอมเมนต์ด้านล่างในวิดีโอนี้เลยครับ ผมสัญญาครับคำถามคุณประสบการณ์ผม ผมจะทำวิดีโอช่วยเหลือคุณครับ ผ่าน YouTube ครับทำมาโดยเฉพาะสำหรับคุณเลยครับ ผมชื่อ Dev Sethi ครับ เกิดเมืองไทย คนไทยมาทำงานที่ออสเตรเลียสร้างกิจการแล้ว ตอนนี้ประสบการณ์ผมจะมาช่วยคุณเจริญด้วยครับ นี่คือช่องผ่าน YouTube ของผมนะครับ สร้างมาโดยเฉพาะสำหรับคุณเลยครับ อันนี้เป็นวิดีโอแรกครับที่ผมทำมา ถ้าคุณเห็นว่ามีเพื่อนฝูงไหน อยากจะรู้ หนึ่ง. การขาย สอง. การสร้างทีม สาม. สร้างธุรกิจครับ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการ แล้วคุณอยากจะถอนตัวออกมาสร้าง management team ทำยังไงครับ ใช่ครับ อันนั้นคืออันที่ สี่ นะครับ อันที่ ห้า นะครับ mindset คุณปรับยังไง mindset ทีมเราทำยังไง การโทรออกหาลูกค้ายังไง การขอ refer ทำยังไงครับ ถามมาเลยครับ ผมจะช่วยคุณครับ ผมชื่อ Dev Sethi ครับสวัสดีครับ